สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า ในช่องเปียจ๋าพาแซ่บ กลับมาพ้อกันมื้อนี้เมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมนูแซ่บๆแซ่บแบบง่ายๆอีกคือเก่าละจ้า มื้อนี้มามีตีนไก่สองสองตีนพี่น้อง ต้มไว้แต่โดนๆแล้วล่ะค่ะ พอดีมันเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่กันซะ อืม แซ่บๆนัวๆอีกคือเก่าค่ะ มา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 ลงมือแซ่บๆนำกันกับเปียโลดจ้ะ มื้อนี้ได้เป็นเส้น เส้นบีบสดเด้อค่ะพี่น้อง แต่แซ่บคัก อืม แซ่บค่ะ เส้นบีบสดมันจะมีความนุ่มเนาะพี่น้อง เหนียวนุ่ม อืม ตีนไก่ เปื่อยเปื่อยค่ะ ต้มไว้แต่โดนโดนละ อืม ลูกผู้ใดน้อ ค่ำแล้วยังร้องกิ๊กกิ๊กกากากอยู่ บ่ทันได้เข้าบ้านอยู่ อากาศแฮ่งหนาว อืม อืม แซ่บคักค่ะ กินกับกะหล่ำปลีฝอยนี่ มันจะเข้ากันคักเนาะค่ะ อืม ครับ ตอนแรกไปซื้อมาว่า ว่าสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวค่ะ เขามี เขามีรถแบบแล่นขายอยู่นำหน้าบ้านจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง โลละซาวห้าบาท เส้นใหม่ใหม่มาสดสด ว่าสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นซาว กระชายบ่มี อืม ได้บักพริกหลอบาดพี่น้อง เผ็ดสะใจคักบ่บัด อื้อ อืม นัวคัก เส้นนุ่มนุ่มม้วนเข้าบาดใดก็บ่มีแค้นพี่น้อง <laughs> สาวใส่สาวใส่ อืม อุ้ย เกือบ <laughs> เกือบบักพริกหลอเข้าไปนำ เกือบแม่นได้ไห้ตอนนี้ บักหล้าพู้นล่ะสิไห้ คันแม่นเขาจ่มให้แม่ได้เขาก็สิว่า กินหยังก็บ่ซีโตนลูกเขาสิว่า ลูกสาวก็แซ่บ กินข้าวปุ้นใส่น้ำปลา เบิดสองจาน <laughs> เส้นมันแซ่บค่ะ เส้นมันมาใหม่ใหม่ อือฮึ แซ่บเบิดถาดอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไปก่อนค่ะมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ